พรุ่งนี้ 1 พฤษภาคมก็เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับ
ค่ะ
สภาองค์การลูกจ้าง 15 องค์กร และสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจ เตรียมยื่นข้อเรียกร้องถึงรัฐบาล เน้นผลักดันใน 5 ข้อที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ของแรงงานครับ นางสาวอัปสรกฤษณสมิทธประธานสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้สภาองค์การลูกจ้าง 15 องค์กร จะร่วมกับสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจ และศูนย์ประสานงานแรงงานนอกระบบ ยื่น 5 ข้อเรียกร้องถึงรัฐบาลนะครับ ข้อแรกขอให้รับรองอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ฉบับที่ 87 และ 98 ปฏิรูปสำนักงานประกันสังคม ยกสถานะเป็นองค์กรอิสระแก้กฎกระทรวงกรณีลูกจ้างเจ็บป่วย หรือประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน เมื่อลูกจ้างใช้สิทธิ์กองทุนเงินทดแทนครบตามสิทธิ์แล้ว ให้สามารถใช้สิทธิ์กองทุนประกันสังคมต่อไปได้ครับ
แล้วก็ขอให้กระทรวงแรงงานเร่งปรับปรุงกฎหมายและจัดตั้งกรมคุ้มครองและส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบเพื่อดูแลแรงงานให้ได้สิทธิประโยชน์สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะขอให้รัฐบาลคงความเป็นเจ้าของรัฐวิสาหกิจทุกแห่งไม่ลดสัดส่วนการถือครองจากภาครัฐลงน้อยกว่า50%และข้อสุดท้ายขอให้แก้ไขพรบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงในชีวิตของคนทำงานและหากสถานประกอบการมีกองทุนเงินสะสมก็ขอให้แปลงสถานะเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพค่ะ
ครับด้านการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนนะครับกรุงเทพโพลก็ไปทำการสำรวจมาในหัวข้อที่ชื่อว่าแรงงานไทยใจสู้หรือเปล่าโดยพบว่าผู้ใช้แรงงานร้อยละ 65.2 นั้นทราบว่ารัฐบาลมีมติปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเมื่อวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาจาก 300 บาทเป็น 305 ถึง 310 บาทนะครับส่วนความเห็นต่อการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำร้อยละ 52.8 เห็นว่าควรปรับขึ้นมากกว่านี้ครับขณะที่ร้อยละ 47.4 นะครับก็บอกว่าเนื่องจากค่าแรงขั้นต่ำที่ได้รับในแต่ละวันนั้นพอดีกับค่าใช้จ่ายครับทำให้มีเงินเหลือเก็บออมนะครับไม่มีนะครับขออภัยซึ่งหากให้เปรียบสภาพการเก็บเงินนะครับกับสำนวนไทยแล้วก็ร้อยละ 64.2 บอกว่าเปรียบเทียบได้กับคำว่าพออยู่พอกินครับนอกจากนี้ส่วนใหญ่ร้อยละ 51.4 เชื่อว่าการเข้ามาของแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านนั้นไม่มีผลกระทบทำให้เกิดการแย่งงานหรือว่ากีดกันการทำงานของแรงงานไทยนะครับและสุดท้ายเมื่อถามว่าหากมีโอกาสต้องการให้ภาครัฐสนับสนุนการพัฒนาฝีมือแรงงานด้านใดเพื่อตอบโจทย์ไทยแลนด์ 4.0 ร้อยละ 36.3 อยากให้ทำการพัฒนาด้านการทำอาหารและเครื่องดื่มรองลงมาเป็นด้าน IT คอมพิวเตอร์รวมถึงด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ
รัฐบาลปัจจุบันได้เห็นชอบประกาศคณะกรรมการค่าจ้างเรื่องอัตราค่าจ้างขั้นต่ำมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2560 นะคะโดยมี 7 จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี ภูเก็ต สมุทรปราการ และสมุทรสาคร ที่มีค่าแรงขั้นต่ำที่สูงสุดก็คือ 310 บาทต่อวันค่ะ